สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่ในเกมสเต็กสุดโหดกลับมาอีกแล้วแต่คราวนี้มันไม่ได้กลายเป็นคนที่โดนเล่นแต่กลายเป็นเราสังงั้นที่จะโดนมันเล่นนะครับโอ้โหครับพี่คอยคิดถึงผมหรือเปล่าคราวที่แล้วที่พี่หันผมอ่ะเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย เดี๋ยวก่อนนะชาลีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยิบชาลีขึ้นมาเหรอโอ้เดี๋ยวก่อนนะมันคล้ายๆเกมพูเลยว่าครับเกมไอ้น้องพูอ่ะน้องอือนะครับนะเดี๋ยวก่อนอ่ะฉันจะจับแกมาวางไว้ตรงนี้นะพวกนะขอโทษนะอู้โอเคแล้วคืออะไรต่อมาแล้วดูมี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  มีรูปมันด้วยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหอะไรวะเนี่ยกูเริ่มงงไปหมดแล้วอ่าแล้วต่อมาอันนี้คืออะไรอุจิ เอาไปใส่พูเหรอหรือว่ายังไงนี่อ๋อโอเคอ๋อจับจับมันล็อกนะครับจับล็อกทำไมอ่ะกูจับล็อกทำไมโอ้เอามาโรยเกลืออ๋อจะจับมันไปอันนั้นนะครับนะไปทำอ่าเกลือทุกอย่างต้องพร้อมนะครับโอเคต่อมาก็พริกไทยโอเคพริกไทยพริกไทยเอาโอ้ช่วยด้วยนี่มันการทรมานสเต็กชัดๆมันคือการทรมานสเต็กขอโทษทีว่าพวกขอโทษทีโอเคเอาละเดี๋ยวฉันจะไปเอาวัตถุดิบมาทรมานแกนะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาทำให้แกเป็นอาหารให้เร็วที่สุดโดยที่แกไม่เจ็บปวดโอเคแล้วต่อมาอันนี้คือเราจะต้องเอาผลไม้ไปใส่ในเครื่องปั่นนะครับเครื่องปั่นบ้าอะไรวะเนี่ยนะฮะโอเคใส่เข้าไปว้าวมีเค้กด้วยแม่งเอาเค้กไปปั่นกับกล้วยเดี๋ยวจะถามจริงเอออันนี้ก็ยังพอได้อยู่นี่มันต้องเค้กกับทาโก้เว้ยถึงเข้ากัน <laughs> ไปเรื่อยแล้วกูไปเรื่อยแล้วดิมึงเอาน่องไก่ไปด้วยเลยโอ้โหมึงจะผสมไปทั่วแล้วนะเนี่ยนะครับดูดิโอ้โหมีพิซซ่าด้วยเปิดเครื่องใช้อุ้ยอุ้ยตะกี้มันเสียงมันเสียง Gatling ของเฮฟวี่ใน Team Fortress นี่หว่าตะกี้เออแล้วทำอะไรต่อนะครับทำยังไงอะไรอ๋อโอเคไปเอาชามนี่คือวัตถุดิบของเรานะครับดิเทหน่อยปึ๊บที่โอ้โหแม่งมันคือน้ำสารพิษหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วจากนั้นต้องทำอะไรต่อเอาไปผสมกับกับเจ้าโอ้โหเนื้อสเต็กนะครับนะเจ้าชาลีอ่ะชาลีเอานี้มาฝากไว้อ่ะโอ้โหแม่งโอ้ยช่วยด้วยโอ้มันเอามังสวิรัติมาแปะหน้าฉันอ้าวโอ้ไอ้บ้าเอ้ยทำไมแกทำกับฉันแบบนี้โอ้ดูตาฉันสิฉันจะเสียโฉมแล้วฉันจะไปหาต่อยังไง จะไปหาต่อยังไง โอ้เจ็บตาเว้ยเออขอโทษชาลีชาลีจะขอโทษนี่เอาตุ๊กตาชาลีไปโอ้กูจะเอาตัวเองไปทำไม กูจะเอาตัวเองไปกอดทำไม โอ้ยขอโทษทีโทษทีโทษทียิ่งพูดยิ่งแย่เอองั้นต่อมาฉันจะอ่าเอาแกไปหมักนะฉันจะให้แกไปอบนวดสปาเย็นๆเลยโอเคก็ได้พาฉันไปที่นั่นไอ้ตู้เย็นน่ะใช่ไหมที่นายชอบเรียกเออใช่แล้วใช่แล้วแป๊บนึงหามันอยู่เอ้าทำไมผมใส่ชาลีเข้าไปไม่ได้อะชาลีเข้าไปดิเงียบดิได้ไหมปิด เอออ้าว หรือว่าผมต้องใส่ในตู้ดีวะมันต้องช่องฟรีซแน่ๆเลยว่ะโอเคเอาละใส่เข้าไปกิโอโมโตโอซาชิเข้าไปชาลีมันไม่เข้าอ่ะนะครับอ๋อที่จริงผมพามันมาผิดห้องแต่กี้ผมพาไปตู้เย็นแต่นี้มันมีห้องตู้แบบว่าแช่น้ำแข็งนะครับโอ้โหขอโทษทีชาลีกูพามันไปผิดที่ว่ะเออมันไม่เหมาะสมกับแกเลยที่นั่นน่ะเออโอ้ใช่แล้วแกพาฉันมาผิดที่บ้าเอ้ยไปเข้าไปอยู่คนเดียวไปห้องมืดโอ้จะทำอะไรนะโอ้ไม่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  เรียบร้อยนะครับมันโดนขังในห้องมืดแล้วโอ้ท่านผู้ชมเอาไปเอามาเนี่ยไอชาลีก็หลอนเหมือนกันที่ดูดิดูรูปดินะครับ แม่งรูปชาลีตอนที่มันเป็นโรคจิตหรือเปล่าวะนะฮะเฮ้ยชาลี อยู่หรือเปล่าวะเอาเป็นไงเนี่ยแค่ชาลีตอนนี้ชาลีกำลังโดนฟีดชาลีกำลังจะแข็งโป๊ะอีกไม่นานยังไม่มีชีวิตชั่วคราวนะฮะเออเว้นแต่มันจะละลายแล้วดิเรียบร้อยชาลีแข็งโป๊ะกลายเป็นวุ้นแล้วใช่ไหมชาลี
อู้หวัดดี
เอาเฮ้ยมึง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 ไม่แข็งได้ไงวะเนี่ย
โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผมไม่แข็งดูตาผมดิแม่ง
เหลือกชิบหายนะครับโอเคเอาละเอาละฉันจะเอาแกไปละลายน้ำแข็งก่อนนะละลายน้ำแข็งด้วยนี่ด้วยค้อนละกันนะชาลีอยู่นี่แหละมาฮึบ เออนี่ฟาดไป ฟาดฟาดฟาดนี่เออทุบดิทุบให้หายแข็งไปเลยโอเคชาลีดีขึ้นยัง
โอ้ฉันว่าเนื้อนี่น่าจะอร่อยน่าดูแล้วนะเนี่ย
อ่าจากนั้นฉันจะเอาแกลงหม้อต้มนะครับนี่
โอ้ขอบคุณนะที่ย่างฉันฉันเต็มใจ ฉันเต็มใจ
โอเคในระหว่างนี้เราก็รอมันนะฮะ
โอ้เสร็จแล้วไอ้คอยมาเอา
โอเคจัดไปต่อมาต้องเอาชาลีนะครับนี่จากที่ย่างๆตอนนี้เนื้อไหม้เกรียมแล้วสีน้ำตาลสีเหมือนมันสิ่งที่ผมถือตอนนี้เลยเฮ้ยโอเคแต่เราไม่สนใจชาลีมาดิต่อมาแกต้องเข้าห้องกับดักนะเอาไปใส่เข้ามันทำไมอ่ะเอา จับมันขังคุกใต้ดินซะงั้นเอ้าโอเคมันบอกให้เราออกไปจากใต้ดินเหรออ้าวโอเคเอาเราขังมันไว้อยู่ที่ว่าง นะครับมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นผู้ร้ายมันเป็นเอเลี่ยนหรือว่ายังไงเอาล่ะวันต่อมาครับคราวนี้ยังไงอ้าวชาลีหายไปเว้ยเฮ้ยคราวนี้มีแมลงแมลงสาบเฮ้ยไอ้แมลงบ้าเฮ้ยชาลีแกอยู่ไหนเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยมึงเห็นชาลีไหมอ้าวอันนี้มันตัวหุ่นนี่หว่าชาลี ชาลี ชาลี มีนา
โอ้อยู่ตรงนี้
เอ้าแกทำอะไรกับกำแพงเนี่ยฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันไล่จับไอ้แมลงสาบมั้ง
นะครับนะเอาให้ชาลีกินได้ไหมฮึบอ่ะชาลีกินอุ้ยชาลีกิน
โอ้มันอร่อยมาก
โอ้โหชาลีมึงเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยชาลีแกกำลังกินแมลงสาบต่อหน้าฉันอยู่นะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่เนื้อก็กินเนื้อนี่ไม่เห็นผิด
อ่ะกินเข้าไปฮึบเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอ้ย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 หยุดหยุด นี่กินเข้าไปโอ้ทำไมแมลงสาบอยู่ดีมันเต็มห้องวะอ่ะไอหมอดีสุดไอหมอดีมึงลงหม้อทอดเลยเป็นไงตายไหมไม่ตายนะครับนะอ่ะตัวสุดท้ายแล้วอ่ะโอ้ยต่อมาอะไรเนี่ยโอ้
ช่วยด้วยครับผมท้อง
เสียแล้วมึงกินทำมะเขืออะไรถ้ามึงรู้จะท้องเสียเนี่ยโอ้
ผมไม่รู้ดิว่าแมงสาบกินได้
เออแกเห็นฉันกินไหมเล่า
ไม่เห็น
เออก็นั่นแหละแปลว่ามนุษย์ไม่กินกับแกปะโถเอ้ยอ่าต่อมาชาลีฉันจะวางแกไว้ที่อ่าเป้านะ
โอ้อะไรเพื่ออะไร
นะครับนี่ฉันจะโยนแกยังไงล่ะ
ไอ้รอรุ่นหลอกใส่แก
เหมือนจับมันมาทรมานไม่ได้จับมันจะไปกินเลยนะครับนะตอนแรกก็นึกว่าแกจับมันไปทำไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ่ะเอาล่ะลูกสุดท้ายเอาไปกินจึ๊บนี่เป็นไงเอาล่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมา อ้าวเฮ้ย มันหายไปไหนแล้ววะเนี่ยท่านผู้ชมมันไปแล้วเฮ้ยมันไปไหนวะเฮ้ยไอชาลีแกจะหนีไปไหนฮัลโหลเฮ้ยชาลีมันหาวิธีหนีแล้วว่า ทำลายมนุษย์ทำลายมนุษย์ทำลายมนุษย์นะครับ
เฮ้ย ชาลีมันเฮ้ยเฮ้ย
เอาโอ้โหโดนชาลีโดนโดนชาลีอัปเปอร์คัตเข้าหน้าเขาให้อ้าวเฮ้ย ผมโดนจับเหรอเอ้า
เฮ้ย
นะครับผมเป็นชาลีเหมือนกันเหรอหรือว่ายังไงผมเป็นเนื้อสเต็กเหมือนกันเหรอโอ้ยโอ้
โอ้สวัสดี
เอ้ยแกเป็นตัวบ้าอะไรเนี่ย
โอ้ผมก็คือสเต็กตัวก่อนๆที่คุณน่ะชอบทำแล้วก็ทิ้งบางครั้งถ้าตัวไหนเน่าคนก็จะทิ้งลงมาแต่พวกเรานั้นจะเดินเติบโต ในห้องใต้ดินของคุณโดยที่คุณไม่รู้
เฮ้ยอะไรวะโอเค อ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ต้องทำยังไงเนี่ยนี่เรามี ที เอ็น ที มาอึ๊บได้ ที เอ็น ที มาแล้ว
โอ้แล้วยังไง
กูจะรู้ไหมเล่าดีดีดีมาได้คอแล้วนะครับมามาเห็นคอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่เดี๋ยวโอ้
โอ้ไม่เจ็บเว้ย แกตาย
เออโอ้มันมันมันทำอะไรตูดผมเอ้า ไม่ใช่นะไม่ใช่นะเฮ้ยโอเค
โอ้แกอยู่คนเดียวไปซะ
โอ้ย ต่อมาผมอยู่ในคุกบางอย่างโอ้เจออีกแล้ว
โอ้ว่าไงฮะ
เออโอเคต้องหาเครื่องมือต้องหาเครื่องมือปึ๊บจึ๊บปึ๊บเปิดมาเจออะไรวะเจออะไรอ่ะไม่เจออะไรเลยโอเคมีอะไรอีกวะมะเขือเทศหยิบมาหยิบไม่ได้เอ้ากูหยิบไม่ได้สักอันเลยไอชิบหายเอ้า อ่ะกูมีขี้เนี่ยเอาเปล่า
โอ้ขี้แกต้องเสียตังค์ ไม่อยากกดหรอไม่อยากเสียตังค์หรอครับ
เออกูไม่เสียหรอกกูไม่เสียกูไม่เสียเออกูจะเอาไอ้นี่ไปแทนละกันนี่ไอ้บอดี้หยิบมานี่แก้วมึงเอาไป นี่เนี่ย
โอ้โอ้แกทำฉันเจ็บกว่ารอบที่แล้วนะแกไปเป็นสเต็กแทนพวกเราซะเราจะปรุงแก ปรุงแกปรุงแก
ฮะ อะไรวะเนี่ยอ่ะโอเคตอนนี้ตกเย็นแล้วนะครับโอ้โหผมกำลังจะโดน สเต็กย่างโอ้ไม่จะทำฉันเลยจะขอร้องแหละเออฉันจะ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 ฉันมีเมียมีลูก
โอ้มีเมียมีลูกแล้วทำไมไม่กินมังสวิรัติทำไมต้องกินพวกเราด้วยว้า
มันจะต้มกูแล้วมันจะต้มกูแล้วมันจะต้มกูแล้วท่านผู้ชมหาเครื่องมือโยนแล้วเข้าแก้วแก้วเอาไปกินดิโอ้ เจ็บนะโว้ยโอ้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 เรียบร้อยเรียบร้อยหนีเร็วหนีเร็วปืนมีปืนด้วยเออสเต็กแม่งเอาปืนมาได้ไงวะเอาปืนต้องเสียตังค์อีกแล้วไอชิบหายโอเคโอเคหนีผ่านใต้ประตูโอ้โอเคนี่มันอะไรวะเนี่ยโอเคโอเคไอห้องใต้ดินป้านี่เฮ้ยวิ่งหนีออกนอกประตูเลยเฮ้ยสเต็กบ้าเออโอเคเอาเอาโอ้ โดนหลอก เอา จบเงี้ยนะครับเอา เอออย่าให้ฉันจับตัวแกได้สิวิ่งสิวิ่งว้า อะไรของมันวะเอาล่ะเราต้องรีบวิ่งไปที่ทำอันนี้คืออะไรอ่ะเอออันนี้คืออะไรเดี๋ยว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 โอ้ฉันจะไล่ฆ่าแกดูไปดูมามันก็เหมือนไอ้ภูเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเอาละโยนใส่หน้ามันเออเป็นไงอ้าวไม่น่าไว้โยนนี่หว่าวิ่งวิ่งโอเควิ่งเก็บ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 ไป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 ทำอะไรนี่เอาใส่น้ำนี่เหรอแล้วจากนั้นอะไรต่ออะไรต่อนี่โอ้นี่เป็นไง เอ้ามันโดนดูดเหรอหรือมันโดนอะไรวะมันโดนพีกเหรอกดปุ่มอะไรเนี่ยโอ้ปล่อยช้อนอ๋อแสบหน้าเอาแล้วมันให้เรากดปุ่มอีกรอบหนึ่งเหรออ่ะกดอีกรอบหนึ่งอีตุ้มนี่ นะครับโดนปั่นเข้าไปทั้งเป็นแล้วอุ้ยนะครับเรียบร้อย เออเนื้อบอกเออมันตุยแล้วท่านผู้ชม ผมรอดจากที่นี่แล้วประตูประตู ฉันจะต้องรอดฉันจะต้องรอดมาตามกูมาวะวะ ไม่มีแล้วใช่ไหมโอเคเอาล่ะฉันรอดแน่ๆฉันรอดแน่ๆคราวนี้เออ อ่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะอุ้ย เย่กูรอดวู้ฮู้ วู้ก็นึกว่ามันจะยากกว่านี้นะครับนะโอเคเรารอดจากสเต็กสุดโหดนะครับที่เรากินมันสุดท้ายมันกำลังจะกินเรากลับนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องจบไปเท่านี้แหละกับเจ้าสเต็กมหาลัยวู้ฮู้